แกรนด์ สิริ คอร์ปอเรชั่น เปิดผลึกชีวิตอันล้ำค่าก้าวเข้าสู่โลกแห่งใหม่ กับการอยู่อาศัยระดับ High-End กับการเปิดตัวโครงการวิลล่าหรู PRISM Pattaya Jomtien ของขวัญชิ้นใหญ่ส่งท้ายปีจาก สาม กลุ่มทุนยักษ์ใหญ่พร้อมให้คุณได้หาคำตอบในงานเปิดตัว PRISM Pattaya Jomtien ณ Mirinn Show Bangkok
อ๋อที่มาที่ไปก็คือเกิดจากการคุยกันของเพื่อนๆนักธุรกิจด้วยกันนะครับ ครับ แล้วก็ เอ่อแล้วได้เห็นแบบดีไซน์ของคุณพี่หังก็เลยเริ่มตัดสินใจที่จะทำโครงการนี้ครับ มาจากไอเดียที่เป็นในส่วนของ Prism ที่เป็นแนวคิดของคุณพี่หังที่เขาใช้วิธี มีแนวคิดนี้มานานแล้วครับ แล้วก็เอ่อ เจียระไนมาอย่างดีก็เลยสวยงดงามสำหรับโครงการใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปี อ่าสองพันล้านครับ เอ่อก็มีทั้งเอ่อชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าอย่างตัวพัทยาเองเนี่ยเป็นเมือง international city ก็จะมีความหลากหลายทางเอ่อเชื้อชาติที่อยู่ในอาศัยใน พัทยาอยู่แล้ว แล้วเราต้องการทำให้มันเป็น super luxury villa pool villa มีทั้งหมด ห้า type ครับ อ๋อมี type ตั้งแต่ สี่ร้อย ตารางเมตร หกร้อย ตารางเมตร แปดร้อย ตารางเมตร แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร และ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรครับ จับต้องได้ครับผม จับต้องได้ จริงๆ คุ้มมากเลยนะครับ ในส่วนของ type สี่ร้อย ตารางเมตรครับ ใช่ครับเอ่อในตัวแบบบ้าน หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร เราตั้งใจว่าจะทำเป็นให้เป็น unique unit เลย เพราะว่ามีแค่สอง unit ในโครงการครับ หมดแล้วก็หมดเลย เอ่อเรื่องคู่แข่งเราไม่ไม่ค่อยมีความกังวลในเรื่องนี้ เพราะว่าเราทำทุกอย่างออกมาอย่างเต็มที่ครับ อ๋อ ตอนนี้เราก็ตั้งแต่เริ่มจากเอ่องานนี้เราก็เริ่มแล้วครับ เริ่มคาดว่าภายใน แปด เดือนข้างหน้านี้
嗯，很高兴大家来参加我们棱镜别墅的发布会现场。然后呢，呃，我希望我的设计能给大家带来全新的对别墅一个全新的认知。希望今天晚上大家玩得愉快。
ได้ ก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เราตั้งใจทำจริง ๆ ครับ ก็อยากจะฝากด้วยครับผม